คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย หมายเหตุราคาบางช่วงมีการปรับขึ้นลงตามทุนในช่วงเวลานั้นๆลูกค้าสามารถทำการสอบถามราคาก่อนทำการเติมเงินได้ทางเพจจะพยายามทำราคาให้ดีสุด กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวตู้กาชาตู้ถัดไปครับผมนั่นคือตัวของซิลิก้าปีใหม่นั่นเองนะครับนะมิโกะเมียวเมียวนะครับผมน่ารักมากๆเลยครับอย่างที่บอกไปครับผมนะตัวละครตัวนี้จะเข้ามาต่อจากตู้ของอารุปีใหม่มุสกิปีใหม่นะครับ ถามว่าตัวละครตัวนี้ limited ไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับย้ำอีกรอบหนึ่งตัวละครซิลิก้าปีใหม่ไม่ใช่ตัวละคร limited ดังนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่น้องเข้าตู้ปุ๊บเราจึงสามารถเปิดหาตัวของน้องแกได้นะครับผมนะทุกเวลาเลยนะหลังจากนี้ไปนะครับงั้นแปลว่าไม่ใช่ตัวละคร limited แปลว่าไม่ใช่ตัวละครน่าเปิดใช่ไหมคำตอบคือไม่นะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับผมนะสามารถใช้ลุยคอนเทนต์ได้หลายคอนเทนต์มากแต่ต้องบอกว่าช่วงเวลากาชาของน้องแกเข้ามาค่อนข้างจะไม่ดีนิดนึงครับผมเพราะว่าต่อจากซิลิก้าปีใหม่นะครับผมนะก็จะเป็นตัวอีกตัวนึงครับผมที่หลายๆคนรอคอยได้คือตัวของวากาโมครับตัวละครวากาโมเนี่ยเป็นตัวละคร limited นะ เป็นตัวละคร limited และเข้ามาเพียงแค่4วันเท่านั้นทำให้หลายๆคนครับผมนะสะสมเพชรเพื่อรอเปิดตู้กาชาตู้นี้กัน นะฮะ ดังนั้นเนี่ยใครที่เพชรมีน้อยนะครับผมนะก็อาจจะข้ามครับผมและก็ไปรอหลุด rate ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครที่มีเพชรพอนะครับผมนะสนใจจะลองเปิดตัวของเซริก้าปีใหม่ก็จัดไปได้นะครับผมนะเพราะตัวละครตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะออคอนเทนต์ใช้ได้เลยแหละนะ มาดู skill ต่างๆของตัวน้องเซริก้าปีใหม่กันดีกว่านะครับว่าทำอะไรได้บ้างเริ่มต้นนะครับผมอ่านแรกเลยครับ skill ครับผมมารบกวนการทำงานพาร์ทไทม์นะสร้างความเสียหายครับผมในศัตรูครับผมในพื้นที่รูปทรงกรวยนะครับผมและลด ความเสียหาย critical ลงเป็นเวลา30วินะก็ง่ายๆครับผมนะโจมตีเสร็จปุ๊บฝ่ายตรงข้ามจะติด debuff ได้ครับผมนะทำให้การโจมตี critical ไม่สามารถจะส่งผล damage ได้แรงเท่าที่ควรส่งผลนาน30วิก็ถือว่าเป็น skill ที่ช่วยลด damage ครับผมนะให้กับปาร์ตี้พวกเราได้ดีมากด้วย ต่อมาครับผม skill พื้นฐานมิโกะคนนี้จะให้กำลังใจทุกคนเองครับผมนะเป็นการ buff เพิ่มพลังโจมตีตัวละครฝ่ายเราครับผมในระยะพื้นที่วงกลมเป็นเวลา30วิครับผมโดย skill นี้จะทำงานทุกๆ40วิก็40วิปุ๊บจะทำการ buff ส่งผลนาน30วิแหละง่ายๆนะครับนะก็เป็น skill เพิ่มพลังโจมตีให้กับปาร์ตี้ต่อไปครับผม skill ติดตัวนะครับผมนะก็คือในเรื่องของ เพิ่มพลังโจมตีครับ เป็น skill ที่เอาไว้เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวของเซริก้านะทำให้เวลาเซริก้าเรียกออกมาปุ๊บก็จะโจมตีได้แรงขึ้นต่อไปครับผมสุดท้ายก็คือ skill รองความมุ่งมั่นของมิโกะพาร์ทไทม์เพิ่มความต่อต้านครับผมความเสียหาย critical ฝ่ายเรานะก็เวลาปุ๊บโดนโจมตีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะติดคียากขึ้นนะครับ เวลาติดคีขึ้นมาความเสียหายคีจะไม่ส่งผลแรงขึ้นตามไปด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจเลยทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อมูลรายละเอียดแบบเห็นภาพให้ชัดเจนยิ่งขึ้นกว่าเดิมดีกว่านะตัวของเซริก้าปีใหม่ครับผมน่าจะเป็นสังกัด special นะครับ เป็น special ครับผมสังกัด support นะอยู่แนวหลังเป็นกระสุนเหลืองครับผมเกราะฟ้าในอาคารนะครับผมนะสีแดงในกลางแจ้งนะครับขออภัยครับผมในเมืองคือสีแดงกลางแจ้งเป็นสีแดงครับผมและก็ในอาคารเป็นสีเขียวนะครับผมยิ้มด้วยดังนั้นกลายเป็นว่าตัวของเซริก้าปีใหม่สามารถใช้ลง arena รอบนี้ได้เลยนะอย่างที่เห็นกันครับผมนะ arena ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้เวลานานคือเราจะอยู่ arena ในอาคารกันพักใหญ่ๆเลยดังนั้นเนี่ยแปลว่าการที่เซริก้าเราได้มาปุ๊บเนี่ยก็สามารถใช้ได้ยาวตามไปด้วยนะครับ มาดูส่วนของ skill อีกรอบนึงดีกว่านะครับผมนะ skill EX skill ค่า cost แค่ 3 เท่านั้น เป็นตัวละครที่มีค่า cost ถูกมากๆนะครับนะทำให้เราสามารถจะ ใช้เวลาได้ ในการ run skill ใช้เวลาไม่นานนะครับนะแล้วก็ระยะการโจมตีพื้นที่ทรงกลวยที่ออกมาตรงส่วนนี้เนี่ยกว้างมากๆนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมีคลิปตัวอย่างให้ดูด้วยในส่วนของ skill นะเพื่อจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม เรามาทำการสรุปครับแนวทางการอัพ skill ตัวของเซริก้าปีใหม่กันดีกว่า แน่นอนครับ อันแรกที่เราควรจะต้องดันมาเป็นอันแรกเลยนะก็คือ EX skill เพราะว่ามันเป็นใจความหลักครับผมของการเล่นตัวของเซริก้าปีใหม่เลย ดังนั้นเนี่ย EX skill ของเซริก้าถ้าให้ดีควรจะดันให้ขึ้น max เลยนะ ถัดมาครับผมนะค่อนข้างจะพิเศษนิดนึง ปกติแล้วเนี่ยเราจะพูดในส่วนของการอัพ skill รองใช่ไหมแต่เซริก้าปีใหม่ครับผมนะเขาแค่ลดความเสียหายครับผมนะในส่วนของ critical damage เฉยๆนะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ หลายๆคนอาจจะอัพแต่อัพไม่เยอะนะครับนะก็ประมาณ 7 นะครับผมนะโดยส่วนตัวแล้ว ดังนั้นสิ่งที่เราควรอัพต่อมาครับผมก็คือ normal skill ซึ่งเป็น skill buff เพิ่ม attack ครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะ passive เพิ่มพลังโจมตี 2 อันนี้ครับผมจะตามมานะดังนั้นเซริก้าปีใหม่ง่ายๆครับเริ่มต้นที่ skill ถัดมาครับผมก็คือ normal skill กับ passive skill 2 อันนี้ และก็จบท้ายครับผมในส่วนของ skill รองนะครับนะถามว่า skill รองจำเป็นไหมก็ พอได้ครับหลักๆเลย แต่อยากให้เน้นในเรื่องของการทำ damage ที่หนักหน่วงมากกว่านะก็คือ normal skill กับ passive skill 2 อันนี้ควรจะต้องตามมานะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของแนวทางการอัพ skill ตัวของเซริก้าปีใหม่ ต่อไปครับผมนะเราขอพูดในส่วนของอุปกรณ์การสวมใส่ดีกว่านะครับผมนะเซริก้าปีใหม่อุปกรณ์การสวมใส่นะครับผมก็จะเป็น รองเท้านะครับผมนะรองเท้าเอ่ยแล้วก็จะเป็นพวกกระเป๋าแล้วก็ นาฬิกานะครับซึ่งแน่นอนครับผมนะว่าพวกรองเท้าพวกนี้เนี่ยกับพวกกระเป๋าพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะหนักไปในเรื่องของพลังโจมตีแล้วก็ พวกนี้นะครับ พวกโจมตีกับ HP นะพวกรองเท้ากับกระเป๋านะส่วนกระเป๋านี่จะเพิ่ม Max HP เป็นหลักกับเพิ่มพลังป้องกันและสุดท้ายครับผมก็คือนาฬิกาเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการติดครินะครับผมนะทำให้ตัวของเซริก้าออกมาได้ดีถามว่าพี่ครับผมเซริก้าเอากระเป๋าไปทำไมมันไม่ได้ออกมาสู้แท้ๆก็มันเพิ่ม Max HP ให้กับปาร์ตี้ของเรานะครับผมนะทำให้ปาร์ตี้ของเราเลือดเยอะขึ้นดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งแหละนะก็อย่างที่เห็นครับผมนะมันมีทั้งรองเท้ากับกระเป๋าก็แปลว่าเซริก้าปีใหม่เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม Max HP ให้กับปาร์ตี้ให้พวกเราเนี่ยมีเลือดเยอะขึ้นนะในการลุยด่าน โอเคนะครับ
不安なのよ。
เรามาดู skill EX กันดีกว่านะก็อย่างที่เห็นครับผมจะเป็นการเรียกเซริก้าออกมานะครับผมนะในตำแหน่งของกลางนะครับผมแล้วก็ทำการเลือกครับผมทิศทางนะว่าจะทำการโจมตีได้และก็อย่างที่เห็นครับผมนะว่าระยะการโจมตีกับขอบเขตครับผมทรงกลวยของเซริก้าปีใหม่ถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับ
させない。許さないんだから。チェリの会長。
ตบท้ายครับด้วย L2D ของเซริก้าปีใหม่นะโดยเราจะสามารถได้ L2D ของน้องแกได้เมื่อพัฒนาความสัมพันธ์จนถึงเลเวล 5 ขึ้นไปนะดังนั้นก็อย่าลืมไปเอากันมาด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมในส่วนของการรีวิวเซริก้าปีใหม่นะครับผมนะหากชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ